เอานี่เลยดูเลย เนี่ย สภาพเนี้ยมัน หมดสภาพพี่ อันเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่ามันผิดองศานะ
อืม
คือมันได้อายุมันพี่เนี่ย
อืม
อันนี้ข้างหน้าอันนี้ข้างหลัง เนี่ยพี่เห็นไหมเนี่ยข้างบนเนี่ยแม่งอย่างนี้ละ
ครับ
เนี่ยเราผมให้ดูข้างใน
ขอดอกมา
ส่วนใหญ่ผมจะดูในนี้
อ่าครับมัน
สุดยอด
<laughs> แม่งชัด
ชัดกว่า ของที่ร้านพี่เปลี่ยนเท่าไหร่อะเผื่อนัดมาวันหลัง
ตัวนี้นะเดี๋ยวผมต้องเช็คอะไรแล้วบอกอีกทีนึง
ได้ครับ ก็เดี๋ยวเผื่อมากับน้องแล้วรถไปทิ้งไว้จะไปทำงานกับน้องค่อยมาเอาอะไรอย่างงี้
ได้ เนี่ย ส่วนตัวหน้านี่ไม่มีอะไร เนี่ยตัวเนี้ยนะถ้ามันหมดอายุเนี่ยเรามองข้างนอกเนี่ยมันก็เห็นแล้วว่ามันเป็นรอยแตก
โหยากใช่ใช่
มันเป็นลูกยางหิ้วอะพี่ยังไงมันเสื่อมสภาพตามอายุมันแหละ อันนี้ก็จระบีก็ไม่ ได้แห้ง
มีอยู่ใช่ไหมครับ
อย่างนั้น แต่ดูยางเพลากลางนั่นแหละ
อืม
คงต้องจัดการนะที่ว่าเห็นแล้วน่าเป็นห่วงนะ
ครับ